ผ่านมาแล้วนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีและเลือกไพ่หนึ่งชุด มาดูกันว่าโชคชะตาของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้ จะมีความโชคดีอะไร และจะมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เลือกไพ่ชุดที่1ชุดที่2หรือชุดที่3และไปเม้นไว้ และกลับมาดูคำทำนาย นะ โอเค ตั้งจิตอธิษฐานให้ดี ขออนุญาตเปิดดวงเปิดโชคชะตาสำหรับทุกท่านเลยนะคะ ที่เลื่อนผ่านมาเห็นคลิปนี้นะ ขอให้คำทำนายนี้ออกมาตรงแล้วก็แม่นยำนะสำหรับคนเลือกไพ่ชุดที่1ไปกันเลยนะ คนเลือกไพ่ชุดที่1พลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะ สี่ไม้เท้า วางแผนเรื่องงานจะสำเร็จนะสี่ไม้เท้าในเดือนพฤษภาคมนี้ คุณจะมีความโชคดีเรื่องงานจะมีโชคลาภด้วยบ้านสี่เสาเนี่ยหมายถึงบ้านหมายถึงที่อยู่อาศัยนะคุณจะมีโชคลาภ คุณจะได้รับข่าวดีในเดือนพฤษภาคมนี้ตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับงานไว้จะสำเร็จนะฮะใครมีแฟนคุณจะได้เปิดตัวเปิดใจเปิดสถานะ ใครคบกับใครอยู่คุณจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนมากขึ้นใครมีแฟนอยู่แล้วคุณจะได้ของขวัญจากแฟนนะคะบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยให้โชคนะคุณจะมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่อาศัยนะคะแล้วก็มีโอกาสได้รับทรัพย์รับโชคก้อนใหญ่ก้อนโต The Hangman นะคะไพ่ใบนี้หมายถึงอาจจะต้องระวังเรื่องสุขภาพร่างกายมีการปวดหัว อะไรอย่างนี้นะคะในช่วงนี้มึนหัวเวียนหัวนะคะอะไรอย่างนี้แต่เป็นนิดๆหน่อยๆไม่ได้เป็นแบบร้ายแรงแต่เป็นแบบให้รำคาญ ให้หงุดหงิดอะไรแค่นั้นเองนะคะแต่ถือว่าทั้งนั้นทั้งนี้ก็ยังมีความโชคดีอยู่ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นเงินโชคลาภหรือที่อยู่อาศัยก็ให้โชคนะคะสำหรับ คนเลือกไพ่ชุดแรกก็ขอให้คุณโชคดีให้รับทรัพย์รับโชคก็แล้วกันนะ โอเค ชุดแรกผ่านไปมาดูชุดที่2ใครเลือกชุดที่2นะตรงไม่ตรงบอกกันด้วยนะเป็นสิ่งที่กำลังจะทำหรือสิ่งที่คุณกำลังตั้งเป้าหมายหรือคุณรออยู่ไหมแล้วมาเปิดไพ่แล้วมันตรงพอดีบอกกันด้วยนะ อ่ะ มาดูชุดที่2ชุดที่2พลังงานของไพ่บอกแบบนี้ ขึ้นไพ่ Temperance Temperance เนี่ยหมายความว่าการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นแปลว่าเดือนนี้คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ดีขึ้นหรือมีการปรับเปลี่ยนแปลง นะคะไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักอะไรก็จะขยับขยายดีขึ้นรวมถึงธุรกิจของคุณทำอะไรอยู่ก็จะดีขึ้นเห็นตัวเงินเห็นตัวกำไรมากขึ้นนะคะการงานอาจจะมีการแก้ไขปัญหาสิ่งใดก็จะสำเร็จขึ้นไพ่ Emperor ด้วยนะคะคนเลือกไพ่ชุดที่2เนี่ย ทำงานจะได้หัวหน้างานที่ดีร่วมธุรกิจกับใครจะได้หุ้นส่วนที่ดีนะคะ คบหา ดูใจกับใครอยู่จะ เจอคนที่ดีจะได้ขยับความสัมพันธ์แล้วก็ใบนี้หมายถึงดวงอุปถัมภ์ที่โดดเด่นจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาเอ็นดูคุณสนับสนุนคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงานนะคะก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือใครแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินก็จะผ่านไปได้ใครแก้ไขปัญหาเรื่องการงานก็จะผ่านไปได้เช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นเลือกไพ่ชุดที่2ก็ขอให้คุณโชคดีให้คุณได้รับพลังงานดีๆนี้ให้มีความโชคดีทั้งงานเงินและดวงอุปถัมภ์ค่ะก็ รับพลังงานนี้ไปนะไพ่ก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูชุดถัดไปชุดสุดท้ายชุดที่3ใครอยู่ถึงชุดที่3บ้างไหมเนาะ มาดูกัน ชุดที่3แตนแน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 นปึ๊บ ปึ๊บอ่ะ ชุดที่3พลังงานบอกในแบบนี้โอ้10ถ้วยความสุขความสำเร็จโชคลาภการเงินการงานความมั่งคั่งนะคะ10ถ้วยหมายถึงความสุขที่มีความสุขมากๆมีความโชคดีมากๆนะคะกำลังจะหลั่งไหลเข้ามาหาคุณนะคะรอเงินได้เงินใครโสดจะได้พบรักที่ดีลงทุนทำธุรกิจอะไรก็จะเห็นเงินเห็นกำไรก้อนใหญ่ก้อนโตเลยทีเดียวนะไพ่ใบนี้ความสำเร็จราชาดาบนะคะแปลว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาสิ่งใดนะคะหลังจากนี้ไป คุณจะแก้ไขได้ใครมีปัญหาเรื่องหนี้สินจะได้ปลดหนี้ใครมีปัญหาเรื่องความรักจะได้ปรับความเข้าใจกันใครมีปัญหาเรื่องธุรกิจการงานจะมีการแก้ไขแล้วก็ปรับเปลี่ยนดีขึ้นนะคะแล้วก็จะเจอโอกาสดีๆแล้วก็ความโชคดีเข้ามา หลายๆอย่างเลยในช่วงเวลา เร็วๆนี้ตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้นะคะโอเคชุดที่3ก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆนะคะก็ผ่านแล้ว รับพลังงานดีๆแล้วก็รับความโชคดีนี้ไปนะคะก็ถือว่าเจอกันในคลิปนี้ถือว่าเรามีวาสนาต่อกันขอให้ทุกคนทุกท่านนะคะ รับแต่พลังงานดีๆและความโชคดีไปแล้วขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขตลอดเดือนพฤษภาคม และโชคดีค่ะบ๊ายบาย